สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ มาพ้อกันกับช่องป้าวรรณ ชาแนลเลยค่ะ นี่ก็มื้อนี้ป่นปลาเข็งค่ะปลาเข็งปลานา แล้วก็ผัดฟักทอง เมื่อคืนกับผัดฟักทองค่ะ ฟักทอง เครื่องหน่วยเนาะ หั่นออกได้บักหลาย อันนี้ป้าวรรณผัดเด้อค่ะ แซ่บ มันนำปลานางผัด คือกินของหวานเลย เดี๋ยวเราจะหาผักเสี้ยนดอง ป้าวรรณคั่นผักเสี้ยนค่ะ คั่นผักเสี้ยน อย่างแซ่บเลย เดี๋ยวป้าวรรณตักผักเสี้ยนดองก่อน เดี๋ยวจะเอาผักเสี้ยนดอง ปลานาป่นใส่พริกผง ถ้าใส่พริกป่นแล้วมันจะกินกับผักดองมันสิแซ่บ ถ้าใส่กับพริกเขียว พริกเขียวมันจะบ่แซ่บ ป่นใส่มันจิ้มผักดองมันบ่แซ่บเนาะค่ะ ถ้าแจ่วน้ำพริกเขียวสิแซ่บอยู่ค่ะ ถ้าเป็นป่นปลาจิ้มกับผักแนวนี้ เราก็ต้องใส่พริกผง พริกป่นน่ะ แต่ถ้ากินกับผักลวก ผักหยัง เราจะใส่พริกเขียวได้ค่ะ เนี่ย แล้วแต่ไผมักเนาะค่ะ แต่ป้าวรรณว่า ถ้าเฮ็ดใส่พริกแนวนี้แล้วมันจิ้มผักดองมันจะแซ่บ แต่ถ้าใส่พริกแนวนั้น มันต้องกินกับผักต้ม อันนี้ก็ปลานาปลาเข็งน่ะ ปลาหมอ ปลาหมอ อันนี้ เนี่ย งามบ่ ป้าวรรณดองเองเลย ดองใส่น้ำข้าวมาเด้อค่ะ มันจะแซ่บ ไอ้ที่ขาวๆนี่คือเอาเม็ดข้าวลงใส่น้ำข้าวสุก ใส่ข้าวสุกด้วยค่ะ เมื่อวานบ่ได้ถ่ายคลิปค่ะ เมื่อวานป้าวรรณเมี้ยน เมี้ยนหม้องหั้นหม้องนี้ว่าจะเฮ็ดไอ้ ไอ้ข้างหลังมุง มุงอีกหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ที่สิบ่ให้ฝนมันสาด สิเอาเตา เตาถ่านไปไว้ทางพู้นค่ะ เตาถ่านกับ กับไปล้างถ้วยอยู่แถวต้นบักพร้าวค่ะ ป้าวรรณก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเมี้ยนหม้องหั้นหม้องนี้เก็บหม้องหั้นหม้องนี้ เก็บให้มันเรียบร้อย เก็บทิ้งเก็บเมี้ยนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเด็กๆก่อน วันหนึ่งป้าวรรณเอาป้านางบ่อยู่เนาะ ป้าวรรณก็เอาโครงไก่ เพิ่นบ่ทันได้สับคลุกข้าวเทื่อ แต่ป้าวรรณเอา ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวไปให้เพิ่นกินรองท้องไว้ก่อนหน่อยนะ ข้าวเหนียวพูนกองได้ ให้เพิ่นแม่ลูก ให้บุญรอด ให้กินกับโครงไก่ค่ะ แต่ไม่ได้เอากระดูก เอาพวกหนัง พวกเนื้อมันค่ะ เอาใส่ข้าว ใส่ข้าว แล้วก็ป้อนคนละคำ คนละคำ ทีละคำ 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 ป้อนคนละโต ทีละโตจั่งซี้นะคะ เพื่อให้เพิ่นได้กิน ถ้าแม่เพิ่นมาเนาะ เบิดบักหลายแต่ว่าก็กินโตน้อยๆ หญิงเล็กอะ ได้กินหลายกว่าหมู่ แต่ไอ้อ้ายเพิ่นนั่นจะเป็นที่ว่าสงสารน้องจะไม่ค่อยมาแย่ง แต่ดีๆก็รู้ความถ้าเราบอกว่า นั่ง นั่งลงดีๆ ใจเย็นๆ บ่ต้องอิหยังเด้อ เดี๋ยวสิป้อนข้าว เว้ารู้เรื่องเบิดค่ะ ดีๆ เดี๋ยวป้าวรรณจะพาไปหาเบิ่งเนาะ ป้าวรรณจะพาไป แอปเปิลนี่แซ่บ แอปเปิล เอ่อ ประเทศหยังดอก แต่ว่ารู้ว่าแซ่บค่ะ เนี่ย รอแม่มานะ รอแม่มานะ นะ เนาะ ดีๆเนาะ ดีๆเนี่ยเว้ารู้เรื่องเด้ ดีๆบุญรอดเว้ารู้เรื่อง แต่หญิงเล็กนั้นเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ หาแม่มาเด้อ ดีๆต้องรอแม่มานะ นั่งก่อนเนาะ นั่งก่อนเนาะ เนาะ เออ โอเค นั่ง นั่ง ลงไปนั่งรอแม่มา อืม หูความเนาะ ดีๆนี่รู้เรื่อง ดีๆพูดรู้เรื่องเนาะ ดีๆฉลาดมาก รู้เรื่อง บุญรอดยังนอนเฉยเลยเนาะ แม่นบ่ เออ นั่น นั่น หมีขาวไปไหน หมีขาวไปไสน้อ นี่ละ เลี้ยง เลี้ยงหญิงเล็กไปเนาะ เลี้ยงหญิงเล็กไปเนาะ ดีๆหูความคือหยัง เว้ารู้เรื่อง ดีๆน่ารักมาก บุญรอดก็น่ารัก พูดรู้เรื่อง ถามแม่กันเด้อ กินหลายแล้วล่ะเนาะ กินหลายแล้วเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ป้าวรรณบ่ค่อยได้ถ่ายค่ะ เบิ่งนำป้านางก็ได้ แต่ป้าวรรณอันนี้ป้าวรรณก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เบิ่งโฆษณาให้ป้าวรรณแหน่เด้อค่ะ อย่ากดข้ามโฆษณา อืม ป้าวรรณกันแดดไว้ทางนั้น ให้เพิ่น ทางนี้ก็มีลมอยู่ดอก ทางตรงหน้า หญิงเล็กน่ะหลอดไปหลอดมาม่วนม่วน ม่วนว่าซั่น คุณนายน้อย คุณนายน้อย หญิงเล็ก อยู่กับแม่นะ อยู่กับแม่นี่แหละ เป็นเพื่อนแม่นอนเล่นค่ะก็ขอบคุณหลายๆขอให้ร่ำๆรวยๆเบิ่งโฆษณาให้ป้าวรรณก็ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เออลอตเตอรี่ถูกหยังก็ถูกขอให้ได้โชคได้ลาภให้หมานๆเนาะค่ะเบิ่งโฆษณาแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่บอกให้ป้าวรรณถ่ายคลิปแหน่ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งแหน่ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำบายดีสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ